สวัสดีครับ บันทึกนี้เป็นบันทึกที่ สี่สิบแปด ของวันที่ สิบหก เดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาทีนะครับ อัปเดตตลาดปัจจุบันนะครับ ตลาดปัจจุบันเขากำลังทำสามเหลี่ยมนะครับ พร้อมที่จะเบรก ไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ คือกราฟสามเหลี่ยมชุดนี้สามารถที่จะเล่นได้ทั้ง สองฝั่ง และปัจจุบันผมมีออเดอร์ทั้งฝั่ง buy และก็ฝั่ง sell นะครับ โซน buy ที่ผมได้มาก็คือโซน demand ชุดนี้นะครับ ที่เขาเด้งขึ้นมานะครับ และ ฝั่ง sell ก็ยังถืออยู่สองไม้นะครับ ฝั่ง sell ผมจะมี มากกว่าฝั่ง buy อยู่หนึ่งไม้นะครับ ก็คือโซนนี้ครับ เป็น demand ที่โซนนี้นะครับ ที่เขายกตัวขึ้นมาและ ไม่ชนแนวต้าน day นะครับ ถือว่าตรงเนี้ย day มันจะมีแนวต้านของแท่งวันด้วยใช่ไหมครับ แท่งนี้ ไอ้แท่งเนี้ยครับเขาชนแล้วผ่านแล้ว และเขาไม่ชนแนวต้านสำคัญคือแนวต้าน day ที่โซนนี้นะครับ ซึ่งเป็นแท่งคู่แท่งนี้นะครับ ผมก็เลยเลือกใช้แนวต้านนี้นะครับ เลยผมเลยถือว่าเขายังขึ้นมาไม่ชนแนวต้านสำคัญแนวต้านนี้ครับ ซึ่งเป็นแนวต้านที่คน จะมารอ sell กันมากกว่ารอ sell ที่แนวต้านของแท่งเทียนแนวต้านเดียวนะครับ ซึ่งแนวต้านเนี้ยเป็นแนวต้านจุดกลับตัวและเป็นแนวต้านที่ส่งราคาลงมานะครับ ผมเลยมองว่า คนจะรอ buy ที่แนวต้านเนี้ย มากกว่าและเยอะกว่าแนวต้านนี้นะครับ และ การที่ขึ้นมา ไม่ชนแนวต้านของแนวต้าน day แนวต้านสำคัญนะครับ และดึงตัวกลับ วันนี้ผมก็มองว่าเขาเป็นจุดที่เป็นจุดที่เขา กวาดราคาขึ้นแล้วก็ลงนะครับ และกลับมาวิ่งอยู่ ที่ระหว่างกึ่งกลางของสามเหลี่ยมโซนนี้นะครับ และเนี่ยครับเป็นเดล เป็น demand อีกชุดหนึ่งนะครับ ที่เขาขึ้นมา ผมก็เลยออกก่อน มันจะเป็น demand ก่อนถึงแนวต้านของ เอช วัน นะครับ ผมก็เลยออกเพิ่มอีกหนึ่งไม้และ เอส แอล คือ เหนือต้านนี้นะครับ และ ที พี ไม้นี้ที่ ถ้าเกิดไม้เนี่ย เอส แอล ไม้บนนี้ก็จะ ที พี ด้วยเลย ผมถือว่าเขาชนแนวต้านและทำลายแนวต้านแล้ว ก็มี volume ฝั่ง sell กลับเข้ามาใหม่ ผมก็จะปิด sell ทั้งสองไม้นี้ไปนะครับ ส่วนฝั่ง buy ผมจะให้แนวไว้ใต้แนวรับนี้นะครับ เพราะ ลบ spread ออก ห้าสิบ จุดด้วยนะครับของผม ก็ถ้าหากเขาวิ่งกลับมาชนแนวรับพวกนี้ ผมก็จะมองว่าเขามี volume ฝั่ง buy เข้ามาเพิ่ม เพราะฉะนั้นเขาจะต้อง กดตัวลงต่อ และถ้าเกิดเขากดตัวลงต่อนะครับ โซนที่เขาจะเคลียร์ก็คือ โซนเดิมก็คือโซนนี้ครับ โซนไส้นี้ หรือไม่ก็ต้องสร้างจุดกลับตัวใหม่ ถ้าเกิดว่าเขาชนแนวรับเนี่ยเป็นแนวรับสำคัญเนี่ย ก็เท่ากับว่าจะมี คน volume ฝั่ง buy ไหลเข้ามาเขาก็พร้อมที่จะกดตัวราคาลงต่อทีเนี้ยผมจะ มารอใช้ ไส้นี้ก่อน ถึง แนวรับ เอช วัน นี้นะครับกับ เอช โฟร์ นี้ ถ้าชนผมจะมองว่าชุดเนี้ย เป็นชุดสภาพคล่องที่เขาจะต้องลงมาเคลียร์และวิ่งมาหา demand zone ด้านล่างนี้นะครับ ก่อนถึง สองพันสี่ร้อย นะครับ ไม้ buy ผมจะ รอ buy แค่ชุดนี้กับชุดนี้นะครับ แค่สองชุดนี้ ส่วน demand zone ตรงเนี้ย ชนแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเด้งเหมือนกันนะครับ หรืออาจจะใช้จุดนี้เป็นจุดกลับตัวก็ได้ ต้องดูตลาดปัจจุบันก่อนว่าเขาชน แนวรับเนี้ยและสามารถสร้างจุดกลับตัวที่ โซนนี้ได้ไหม ถ้าสร้างได้ยกขึ้นลงเคลียร์หรือ sideway หรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วที่เป็นบ่งบอกได้ว่าเขากำลังเคลียร์ที่โซนเนี่ยเราก็ขึ้นไล่ชนแนวต้าน อันนี้ก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันนะครับ เพราะว่า เราต้องดูตลาดปัจจุบันด้วยว่าพฤติกรรมเขาทำแบบไหนหรือเขาทำอะไรยังไงนะครับ และปัจจุบันสังเกตได้ว่าเขากำลังทำสามเหลี่ยมพร้อมที่จะเบรกนะครับ เขายกตัวขึ้นไม่ถึงแนวต้านลงมาไม่ถึงแนวรับนะครับ ก็และเมื่อวานอ่ะเขามีการกวาดราคา ให้คน follow buy และ follow sell นะครับ แล้ววิ่งกลับไปกึ่งกลางนะครับ รอที่จะเบรกสามเหลี่ยมไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วปัจจุบันก็ เริ่มเขาเริ่มปรับตัวเป็นขาลงแล้วนะครับ ก็ ต้องรอตลาดเฉลยก่อนนะครับสำหรับผมผมก็ เนี่ยแหละครับ เลือกเล่นสองฝั่ง แล้วก็รอให้เขาเฉลย แล้วก็ปิดไปปิดฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แล้วก็ถืออีกฝั่งหนึ่งไว้นะครับ เพราะว่าตลาดชุดเนี้ย ที่ผม อย่างที่ผมบอกไว้ในคลิปก่อนหน้าใช่ไหมครับ ว่าชุดเนี้ยไม่เห็นว่าเขาเคลียร์หรือยังใช่ไหมครับ การที่เขาจะ ลงได้เนี่ย ถ้าเกิดว่าผมจะมอง sell ก็คือว่า ให้เขายกตัวขึ้นมาใช่ไหมครับ เพื่อเคลียร์ sell ชุดนี้ และเป็นการเคลียร์ volume sell ที่เขาเคยสะสมมาชุดนี้ อันนี้ผมผมผมถึงจะเลือกเล่นฝั่ง sell แล้วเขายกขึ้นมาเคลียร์นะครับ แล้วไปถึงแนวต้านสำคัญ ผมก็เลยออกไม้ sell ที่ demand zone นี้ และเขา confirm ด้วยการสร้าง พี เอ sell จุดนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วไล่ลงกลับมาชนแนวรับนะครับ ยกตัวกลับขึ้นมาและยังไม่ชน แนวต้านหรือทำลาย พี เอ ที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่ ผมก็ sell ที่โซนนี้เป็น supply zone ครับพูดผิดนะเนี่ยเป็น supply zone สองโซนเนี่ยครับ ผมก็เลยออกไม้ sell ไว้ เงื่อนไขคือ ถ้าเกิดเขาชนแนวต้านหรือทำลาย พี เอ ชุดนี้ ผมก็จะ เอส แอล ชุดนี้นะครับ ไม้นี้แล้วก็ปิดทำกำไรชุดนี้นะครับ เราก็จะถือไม้ buy แล้วก็กลับไปมองหน้าเล่นฝั่ง buy เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขามี volume ฝั่ง sell เข้ามานะครับ และส่วนฝั่ง buy ผมจะ เอส แอล ไว้ที่ใต้แนวรับนี้นะครับ เพราะผมจะถือว่าเขามี volume ฝั่ง buy เข้ามาและชุดเนี้ยยังไม่ได้เคลียร์ buy เลยนะครับ ลงมาเนี่ยเป็นการชุดที่ ยังเคลียร์ buy ไม่ได้แต่ sell เคลียร์แล้ว แล้วก็พอที่จะกดตัวลงต่อผมก็จะ ถือสองไม้ run ลงไป แล้วก็ ปิดทำกำไรของฝั่ง buy ที่โซนนี้นะครับใต้แนวรับพวกนี้นะครับ เพราะว่าเราจะสังเกตตลาด ปัจจุบันนะครับเขาพยายามขึ้นไปไม่ชนแนวต้านนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาชนเมื่อไหร่นะแสดงว่ามี volume ของฝั่ง sell เข้ามา อ่าแล้วก็แต่เราต้องดูสถานการณ์ปัจจุบันด้วยนะครับ ว่าเขาขึ้นไป ด้วย volume แบบไหน ชนแบบไหน ลักษณะแบบไหน และขึ้นไปชนแล้วเคลียร์หรือยังนะครับ และชุดนี้นะครับ เขาไม่ยอมลงมาชนแนวรับ แนวรับ day คือแนวรับเมื่อวานเลย เป็น พี เอ กับตัวของ day เมื่อวานนะครับเขา sideway เขาไม่ยอมชนนะครับ ถ้าหากเขาชนมันจะมี volume buy ลงมาผม ผมคิดว่าแนวรับพวกนี้ เป็นแนวรับที่เขา ถ้าลงมาชนอ่ะ จะมีคนเข้าไป buy และ เป็นการที่สร้างแนวรับไว้รอให้คน buy นะครับ แล้วก็ ชุดนี้ที่ลงมาไม่ถึงเนี่ยเด้งที่ demand zone เนี่ยเขาดึงกลับก่อนที่จะ ชนแนวรับทิ้งไว้เพื่อที่จะขึ้นมาเคลียร์คน sell ที่กลุ่มนี้นะครับ โซนนี้และเพื่อไม่ให้คนได้กำไรที่โซนนี้นะครับ เขาก็เลยดึงกลับขึ้นมาก่อน อืมเนี่ยตอนนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมรอเบรกครับ รอให้เขาเฉลยว่าเขาจะ เบรกไปฝั่งไหน เขาจะยอมชนแนวรับหรือแนวต้านก่อนกันนะครับ ไอชุดเนี้ย แต่วันนี้ตลาดวันศุกร์เขาอาจจะ sideway หรือกวาดราคาไปมาแล้วค่อยวิ่งในวันจันทร์อีกรอบก็ได้นะครับ หรือเขาอาจจะไปแบบแรงๆวันศุกร์นี้เลยก็ได้ครับ ก็ต้องดู ตลาดปัจจุบันด้วยนะครับ เพราะโซนเนี้ยถ้าเขาชนนะ เขาสามารถลงมาเคลียร์ที่โซนนี้แล้วไม่ถึงรับ สร้างตัวจะกลับตัวใหม่แล้ว ยกตัวกลับ ไล่ชนแนวต้านได้เหมือนกันนะครับ ก็เราต้องดูปัจจุบันด้วยนะครับ ก็อาจจะลงมาแต่ ถ้าถ้าเขาลงมาชนแนวรับพวกเนี้ยเขายังจะไปได้ไม่แรงหรอกครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาลงมาเคลียร์ใช่ไหมชนแนวรับขึ้นไปเขาก็ต้อง เคลียร์ volume buy ตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยขึ้น ถ้าเขาจะขึ้นนะครับ แต่การที่เขาจะทบตัวลงไปเลยเนี่ย มันค่อนข้างที่จะทำได้ง่ายกว่า เพราะ พี เอ sell ตรงนี้เขาสร้างสำเร็จแล้ว และเคลียร์ sell ตรงนี้แล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะ ตอนนี้คือ ผมปรับมีสองไม้ฝั่ง buy กับฝั่ง sell อยู่นะครับ แต่ว่ามุมมองที่ผม ปรับเปลี่ยนก็คือผม มองหน้า sell ของปัจจุบันมากกว่านะครับ เพราะว่าผมมองว่าแนวรับพวกนี้เป็นแนวรับที่สร้างไว้ล่อให้คนเข้ามา buy แล้วเขาจะทบลงมาลากลากลงมานะครับ เพื่อที่จะเคลียร์ตาม เทรนลงชุดนี้นะครับ ที่ผมเตะไว้ และเป็นสามเหลี่ยมด้วย แล้วก็เขาสร้าง พี เอ sell ซ้อน sell สำเร็จนะครับ คือสร้าง sell ชุดนี้สำเร็จและเคลียร์ sell ชุดนี้แล้วไงครับ ผมก็เลยมองว่า ตลาดชุดนี้ พร้อมที่จะลงมากกว่าฝั่งขา buy แล้วนะครับ ส่วน buy ส่วน buy เนี่ยชุดนี้ ผมมองว่าเขาอาจจะเคลียร์แล้วก็ได้ เพราะว่าเขา ดึงตัวกลับแต่เราไม่รู้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้หรอกว่า volume ฝั่งไหนอ่ะเขาเคลียร์มากเคลียร์น้อยกว่ากัน เพราะเราไม่ใช่ เจ้าตลาดเราไม่เห็นออเดอร์ของ คนส่วนใหญ่ในตลาดอยู่แล้วนะครับ เราเช็คได้แค่ว่าการชนเรารับแนวต้านนะครับ ถ้าหากเขาจะลงเขาจะไม่ยอมชนแนวต้านให้คนได้ไม้ sell นะครับ เพื่อที่จะ ลงไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขายอมชนแนวต้านเนี่ย มันก็ confirm ว่าเขาก็พร้อมที่จะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ย ให้เราเฝ้าสังเกตว่าเขาจะเคลียร์ ฝั่ง sell หรือฝั่ง buy ก่อน ไล่ชนแนวรับหรือ แนวต้านก่อนนะครับ แต่ปัจจุบันผม มาโฟกัสหน้า sell มากกว่าหน้า buy แล้วนะครับ แต่ การ sell ก็มีจุด ออกแล้วก็มีจุดยอมนะครับ ส่วน buy ก็เหมือนกันนะครับ มีจุดออกและจุดยอม เพราะว่า ราคาไม้ผมมันอยู่บนกับล่างนะครับ sell กับ buy แล้วก็เขาวิ่งอยู่ sideway ที่กึ่งกลางตรงนี้นะ แล้วก็ อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ปล่อยให้เขาเฉลยนะครับ หากเขาลงมาผมก็จะมีไม้ sell ลงมาด้วยที่สองไม้ หากเขาขึ้นผมก็จะมีไม้ buy ขึ้นไปด้วยหนึ่งไม้นะครับ ก็ถ้าหากตลาดปัจจุบันเขา เฉลยแล้วหรือเขามีพฤติกรรมอะไรที่น่าสนใจหรือว่า มีพฤติกรรมอะไรแปลกๆใหม่ๆผมจะมาบันทึก เก็บเอาไว้อีกครั้งนะครับ ขอจบบันทึกนี้ไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ